สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Wackes Corner นะครับ ซึ่งก็เป็นฉบับที่ อ่า จะบอกว่า ไม่อยากให้ความรู้สึกมัน หายไปนะ คือวันนี้เราจะมาพูดถึง MPJ คนเดียวเลยเว้ย เพราะว่า MPJ เพิ่งออกคลิปในช่องส่วนตัวมาเลยครับนะ อ่าเนี่ย Curious Mike เนาะก็คือถ้าใครจำได้ใครเป็นแฟน Denver คงจะรู้อยู่แล้วว่าแบบ Mike ทำอ่า YouTube ของตัวเอง นะครับ Mike ทำ YouTube ของตัวเองเนาะแล้วก็แบบเคยมีครั้งหนึ่งที่แบบว่าโอเค แกพานิโคลาโยคิชไปออกด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออคนก็เอามาทำเป็นมีมกันเว้ยไมค์มึงสุดยอดแล้วมึงเอานิโคลาโยคิชไปออกด้วยอ่ะแต่ by the way ครับ ที่ผมบอกว่าไม่อยากให้ความรู้สึกหายไปก็คือผมเพิ่งดูคลิปเมื่อสักครู่ประมาณ สิบสอง นาที จบ แล้วผมก็เนี่ยขึ้นมาอัดเลยคือแบบ เฮียนี่คือ <coughs> นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมรักไมค์เว้ย คือคือไมค์ทำคลิปนี้ออกมานะครับ แล้วก็ อ่าแล้วก็เพื่อที่จะ อ่าขอบคุณ Denver Nuggets เนาะแล้วแบบเชื่อผมดูผมเกือบร้องไห้ นะคืออ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าตั้งแต่เริ่มแล้วกันเนาะเขาบอกว่าเขาทำคลิปนี้มาเนี่ยอ่าเขา อยากจะขอบคุณ Nuggets Organization นะครับซึ่งทุกคนดูที่นี่ได้นะ คือผมจะเล่าไปตามไอ้นี่เลยคือเป็นคลิปไม่ได้ยาวหรอกนะครับ <coughs> คือไมค์เขาเล่าตั้งแต่แรกเลยว่า เขาเขาเขาเจ็บที่หลังถูกปะเขาบาดเจ็บที่หลังก่อนเข้าอ่า เอ็น บี เอ ถ้าใครจำได้ไมค์แม่งคือแบบ ดังมาก top ไฟว์ แบบ top ไฟว์ for sure ในปีนั้น แต่ประเด็นคือเจ็บหลังเนาะแล้วเขาก็แบบไม่ค่อยได้เล่นใน เอ็น ซี เอ เอ เท่าไหร่ เออแล้วก็ด้วย history ของอาการบาดเจ็บอ่ะ ก็แบบ เขาตอนวัน draft เนาะเขาก็บอกว่า เชี่ยเอ้ยกูแบบ drop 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 ลงไปเรื่อย drop คือแบบว่าอ่าตัวเลขอ่ะคือไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่สองไม่ใช่สามแล้วแม่ง drop ลงมาเรื่อยเนาะแต่ก่อนหน้าวัน draft วันหนึ่งเว้ยทีมคอนเนลลี่ไม้บอกขอบคุณทีมคอนเนลลี่มากทีมคอนเนลลี่โทรมาก่อนวัน draft วันหนึ่ง แล้วแล้วก็แบบโทรมาคุยกับเขา ซึ่งไม้บอกว่า ไม่ไม่ได้สัมภาษณ์อะไรกันเลยนะเว้ย เออคือไม้อะไปสัมภาษณ์กับทีมอื่นมาบ้างเว้ยแต่หนึ่งทีมที่เขาไม่ได้สัมภาษณ์คือ Denver Nuggets แต่ว่าทีมคอนเนลลี่อะโทรไปหาไม้ก่อนแล้วนะวันหนึ่งก่อน draft หรือสองวันเนี่ยแหละ เนาะแล้วเขาก็แบบคือคือแต่ตอนแต่ตอนที่ทีมคอนเนลลี่โทรไปอ่ะเหมือนก็คุยกันนิดหน่อยมั้งเออแต่เขาก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายเขาจะไปจบลงตรงไหนเออสุดท้ายเขาก็ไม่รู้ว่าจะไปจบลงตรงไหนจนสุดท้ายเนี่ย Denver Nuggets ก็เลือกเขา เออ Denver Nuggets ก็เลือกเขาเนาะแล้วแบบเขาขอบคุณสแตนโครนเก้จอชโครนเก้นะแบบที่แบบไอ้เหี้ยทีมคอนเนลลี่ที่ตัดสินใจเลือกเขามาในวันนั้นเออทีนี้ พอเขาขอบคุณอ่าที่เลือกเขามาเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งต่อไป ที่เอ่อเขาขอบคุณก็คือไมค์มาโลน อืม ไมค์มาโลนมีส่วนสำคัญมากคือ คือ MPJ แม่งเล่าว่าในในช่วง เอ็น ซี เอ เอ เขาเจ็บหลังถูกไหมเออทีนี้ก็แม่งมีดาว draft ก็เลยตก ตกเสร็จปั๊บ ถ้าใครจำกันได้ครับ ไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์เนี่ยนะครับ ไม่ได้เล่นนะ ไม่ได้เล่นในปีแรกนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดู เนี่ยเห็นปะ did not play คือทุกวันนี้เขาเพิ่งอายุ ยี่สิบหก นะทุกคน ทุกวันนี้เขาเพิ่งอายุ ยี่สิบหก เท่านั้นเว้ย เออ แต่ว่า injury ก็คือเป็นการ surgery back ที่หลังครั้งที่สองเนาะ แล้วเรื่องที่น่าสนใจของ MPJ คืออะไรครับ เรื่องที่น่าสนใจของ MPJ ก็คือ การที่แบบว่าในปี สิบเก้ายี่สิบ เหมือนแบบเขาบอกว่า คือที่ผมได้เล่นเนี่ย ที่ผมได้เริ่มเล่นเยอะเรื่อยๆเนี่ย ก็คือการที่แบบแม่งโควิดเว้ย แล้วปีนั้นตัวบาดเจ็บของ Denver Nuggets เยอะ ไมค์มาโลนแม่งก็เลยแบบ throw fire on him ก็คือแบบมึงมึงลงไปเล่นซะ เออ มึงลงไปเล่นซะ แล้วถ้าใครจำได้ครับ ปี สองพันสิบเก้ายี่สิบ เนี่ย MPJ ก็เริ่มได้บทบาทมากขึ้น เริ่มได้บทบาทมากขึ้น ได้ลงเล่นเยอะขึ้น เนาะ เออ แล้วก็เริ่มแบบ เออผมไม่แน่ใจว่ามันมีปีไหนที่แก break out นะ ก็คือแบบปี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด หรือเปล่า เนาะ ที่แกแบบได้เป็นตัวจริงแทบจะตลอดแล้วเนี่ย เออ เนาะ แต่ว่าเรื่องมันเกิดมาจากโควิดเนี่ยแหละนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า สิบเก้า ยี่สิบ หรือ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะ เออ แต่เขาบอกว่าเป็น rookie year ของเขา rookie year คือจริงๆ มันคือปีที่เจ็บใช่ปะเออ แต่หลังจากนั้นก็แบบว่า อ่า ปีที่เขากลับมาแล้ว แต่ว่าเป็นปีแรกก็นับเป็น rookie ของ MPJ ซึ่งเขาก็บอกว่าเชื่อขอบคุณไมค์มาโลนมากที่แบบว่าสอนเขาทุกอย่างจาก เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นเด็ก สิบแปด ที่เล่น เอ็น ซี เอ เอ ก็ไม่ค่อยจะได้เล่นถูกปะนี่คือสุดยอดอยู่นะ คือ เอ็น ซี เอ เอ ก็ไม่ค่อยจะได้เล่นนะครับ คือมันได้เล่นแหละ แต่แต่มันมีการเจ็บหลังด้วย แล้วปีแรกของ NBA จริงๆของเขาเนี่ยก็ไม่ได้เล่น เพราะว่าต้อง surgery แล้วกลับมาเนี่ยไมค์ก็ยังสามารถแบบ perform ได้เนาะซึ่งเขาก็ขอบคุณไมค์มาโลนมาก ๆ ที่สอนให้เขาเล่นวิธีที่ถูกต้องเนาะแบบว่าสอนจากเด็ก สิบแปด คนนึงให้แบบว่าเอ่อ develop ไปได้ค่อนข้างดีอะไรเงี้ย อืมเนาะคือนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังขอบคุณอีกหลายคนครับ ไม่ว่าจะเป็น medical team เอ่อ general equipment เนาะเนี่ย equipment manager เนี่ยนะครับ ซึ่งก็เป็นเพื่อนสนิทของเขาอายุ สี่สิบ เพิ่ง retire ไปต่างๆ นานานะครับ ก็น่ารักเหี้ยๆคือ คือผมเล่าแบบเนี้ย ผมอยากให้ทุกคนลองไปฟังเองเว้ยแม่งเป็นแม่งเป็น feeling ที่แบบ genuine อะแบบ แบบแม่งโคตรพ่อโคตรแม่จริงใจอะแล้วผมแบบเชี่ย คือถ้าเงินมึงไม่เยอะขนาดเนี้ยไม่ไม่มีใครอยากเทรด MPJ เว้ย ทุกคนนึกภาพออกปะคืออ่ะถ้าแฟนนักเก็ตมาดูอ่ะคือทุกผมว่าทุกคนก็รู้อะว่า I don't want to trade MPJ motherfucker get ป่ะ แต่ประเด็นคือ เงินมัน พอเงินมันไม่ flow อ่ะเรานี่แม่งคือแบบ เอ่อมันคือเขาเรียกว่าอะไรมันคือธุรกิจอ่ะถูกไหม เออเนาะประเด็นต่อมาที่เขาบอกว่าเขาอยู่กับหลายคนมากๆเนาะแต่ว่าคนที่เขามาอยู่มาด้วยนานที่สุด แล้วก็เล่นด้วยแทบจะมากที่สุดก็คือนิโคลาโยคิชและจามาล มารีนะครับเขาบอกว่าเขา appreciate เหี้ยๆกับการที่พอเขาเข้ามาแล้วเนี่ย ทั้งสองคนแม่งโอบรับเขาไว้อย่างดี ยิ่งการเล่น two man game ของเอ่อนิโคแล้วก็จามาลเนี่ยเนาะก็ทำให้เจ้าตัวแบบ อ่า fit in ง่ายมากเนาะแบบว่าได้ไปอยู่ในพื้นที่ที่ ได้ไปอยู่ในพื้นที่ที่ถูกต้องนะครับนะเนี่ยแบบว่า immediately made me feel comfortable with my game ก็คือแบบโอเค เพราะว่าเพราะว่าจริงๆเกมของเขาก็คือการยิง สาม การเล่น cut ถูกป่ะมันคือ high มันคือ potential อ่ะไม่ใช่มันคือ potential มันคือ floor ที่สูงมากๆของไมค์นะครับแล้วแน่นอนว่าการมีโยคิชกับจามาลอยู่มันก็ช่วยในสิ่งนั้นได้เยอะมากนะครับเนาะคือเขาแบบขอบคุณทั้งนิโคล่าทั้งจามาลจากใจเลยแบบว่าขอบคุณขอบคุณเชี่ยๆอืม เนาะอันนี้ผมก็จะแบบเปิดไปด้วยนะ ทีนี้ อ่าทีนี้ อีกประเด็นหนึ่งคือที่ที่ผมว่าหลาย ๆ คนเขาหยิบมาพูดกันเนาะโอเคแหละหลาย ๆ คนอาจจะมองว่าเอ้ย มันดู offense หรือเปล่านะแต่สำหรับผมผมมองว่าแม่งไม่ offense เว้ยถ้านับจากการที่ MPJ เคยสัมภาษณ์มาหรืออะไรเงี้ย คือถ้าใครไม่รู้หรือว่าถ้าใครไม่ได้เป็นคนที่ติดตามแบบ สัมภาษณ์หลังเกม หรือว่าแบบว่าพวก off court ของ Denver เยอะเนี่ย ก็ก็อาจจะไม่ค่อยได้ได้เอ่อได้เห็น convo ของของ MPJ MPJ แม่งเป็นคนตรงเหี้ยๆคือแม่งคิดยังไงแม่งพูดอย่างนั้นอ่ะมันแบบมันจริงใจอ่ะ เอออาจจะมีขวานผ่าซากไปบ้างอะไรเงี้ยนะครับ แต่ พอมาถึงจุดจุดหนึ่งในคลิปแล้วเนี่ยเขาก็จะพูดว่าแบบ เขา เขาดีใจแล้วกัน ไม่ใช่เขาดีใจพูดผิดพูดผิด เขาบอกว่า เขาคิดว่าการที่เขาได้ ได้เล่นน่ะ การที่เขาได้เล่นกับ Denver แม่งเป็นสิ่งที่ดีถูกป่ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาคิดก็คือ my ceiling had plateau คืออะไรครับไอไอประโยคนี้มันหมายความว่ายังไงเขามองว่าจริงๆอ่ะ ceiling ของเขาอ่ะ สามารถเป็นได้มากกว่านี้ นึกภาพออกปะคือถ้าอยู่ที่ Denver เนี่ยไมค์จะเอ่อบางที quarter หนึ่งแทบไม่โดนบอลถูกไหมเออจะไปอยู่ที่ corner เล่น hand เอ่อเล่น off screen เนาะหรือว่าไม่ก็ cut ถูกไหมเออซึ่งมัน limit ผมใช้คำนี้แล้วกันนะว่า limit role ที่เขาจะได้เล่น ซึ่งตัวเขามองว่าเขาขอบคุณโยกับจามามาก ๆ ที่แบบ รวมถึงเขาด้วยที่พาทีมไปได้แชมป์จนได้ แต่ตัวเขาเองอ่ะ ก็ก็คิดว่าเขามีดี หรือว่าสามารถเล่น role ที่มีความสำคัญมากขึ้นกว่านี้ได้ เออ นะครับ เนี่ยเขาบอกว่า เนี่ยเขาบอกว่าเราผม appreciate อยู่แล้วว่า way we play way we play เนี่ยมันหมายถึงวิธีที่ Nuggets เล่น และสุดท้ายมันจบด้วยการที่ได้แชมป์แต่เขาก็ยังบอกว่าผมคิดว่าผมมี ceiling มากกว่า role role นี้ เออ นะครับ ซึ่งเท่าที่ผมฟังแม่งไม่ได้เป็นอะไรที่ offense แบบ Denver Nuggets organization เลยเว้ย เออ นะครับ แบบเฮียมึงแบบดีเฮียแล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาเลยบอกว่ามันมันน่าตื่นเต้นที่ ที่เขาอ่ะจะจะได้ลอง expand my game หรือว่าก็คือแบบขยายการเล่นของเขาอ่ะในบรุกลินในพื้นที่ที่ในพื้นที่มันมันมีพื้นที่ให้เขาลองผิดลองถูกอ่ะเพราะอย่าลืมนะว่าโอเคหลายคนอาจจะมองว่าเชี่ยยี่หกแล้วโอเคยี่หกแล้วเว้ยแต่ถ้าสมมติ MPJ แม่งเล่นได้ยันสามสามแม่งก็เหลือยังอีกแบบ get ป่ะหกเจ็ดปีในการเล่นที่เขาจะค่อยๆขยับขยับขึ้นไปสูงขึ้นเรื่อยๆเนาะซึ่งเขาก็บอกว่าตื่นเต้นมากที่จะได้เล่นแบบ expand role ในบรุกลินนะฮะอ่ะอีกเรื่องนึงที่ที่ที่แอบตลกหน่อยก็คือแบบว่าอ่าเขาเขานี่เว้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวผมจะเล่านะว่าผมเอ่อได้ได้รับรู้เรื่องการเทรดยังไงเออเดี๋ยวผมจะเล่าว่าผมได้รับรู้เรื่องการเทรดยังไง MPJ บอกว่าตอนนั้นน่ะผมอยู่บนเครื่องคือเหมือนเขาไปอ่าเหมือนเขาไปเที่ยวเที่ยวกับพวกครอบครัวอะไรเงี้ยเตรียมตัวมาพักผ่อนใช้เวลาส่วนตัวแล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปทำงานที่ Denver แล้วแล้วทีนี้ MPJ ก็บอกว่าคือตอนพอเวลาเราขึ้นเครื่องเราต้องปิดโทรศัพท์ใช่ไหมพอลงมาจากเครื่องเนี่ยแม่งไปเซนโชปี้ผมฟังผมไม่รู้นะว่ามันคือที่ไหนในอเมริกาหรือที่ไหนนะเออแต่เขาแบบไปกับครอบครัวอะไรเงี้ยแล้วพอเขาลงเครื่องเสร็จปั๊บเชื่อเอ้ยแม่งทั้งเอเย่นทั้งจอห์นวอลเลส จี เอ็ม นะครับก็โทรมาเฮ้ย urgent urgent MPJ นายช่วยรับโทรศัพท์หน่อยได้ไหมแล้วแม่งก็คุยกับคุยแม่งแม่งทำนู่นนี่นั่นคือแม่งโลกอ่ะแม่งแบบไอ้เชี่ยอะไรเกิดที่อะไรขึ้นวะเออแล้วแม่งก็ถามเอเย่นของตัวเองเฮ้ยเฮ้ยสรุปกูไปไหนเนี่ยนะสรุปกูไปไหนเนี่ยเออ MPJ ก็บอกว่า MPJ ก็บอกว่าเอ้ยเอเย่นก็บอกว่าอ๋อมึงได้ไปบรุกลินนะเนาะแล้วแล้วแล้วคือ MPJ ไม่สนิทกับแคมโทมัสเออเอ้ยแคมเออแคมโทมัสนะเออแล้วแบบโอ้แคมโทมัส my boys อะไรอย่างเงี้ยเออก็น่าสนใจครับน่าสนใจแบบเขาก็คือคือเขาก็ตกใจเขาบอกว่าช็อกที่เขาบอกว่าช็อกคืออะไรเพราะว่าก่อนที่เขาจะเดินทางมาเนี่ยเขาเหมือนเขาเพิ่งเจอกับจอห์นวอลเลสมั้งแล้วได้กินข้าวด้วยกันเว้ยเออแล้วทีนี้จอห์นวอลเลสก็บอกว่าจอห์นวอลเลสก็บอกว่าอ่าเนี่ยคุยกันคุยกันเรื่องเรื่องเรื่องปีหน้าคือผมไม่รู้ว่าคือผมไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าการคุยกันครั้งนั้นมันคือจุดเริ่มต้นในการที่วอลเลสคิดจะเทรด MPJ หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวฟังคือตอนนั้นเนี่ยเขาก็ไปคุยกับจอห์นวอลเลสใช่ไหมเออก่อนก่อนก่อนที่จะมาเที่ยวเนี่ยนะเออแบบว่า แบบเหมือน MPJ แม่งไม่รู้ด้วยว่าจอห์นวอลเลสแบบเป็น new appointed จี เอ็ม อ่ะก็คือแบบเป็นคู่ จี เอ็ม คนใหม่อะไรเงี้ยเออเขาก็คุยกันว่าอ่ะเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอา point guard เข้ามาใหม่นะคิดว่าจะเอา point guard เข้ามาใหม่ให้ feed คุณได้ด้วยใน second unit เนาะแล้วก็แบบว่าเออเราเราจะทำนู่นทำนี่นะก็คือคุยกัน ใช่ป่าวว่ามันกินข้าวด้วยกันว่าเอาเอาเอาเป็นว่ามันเจอผมไม่แน่ใจว่ากินข้าวด้วยกันหรือเปล่าเพราะผมดูไปรอบเดียวนะเออแล้วแล้วสิ่งที่น่าสนใจคือ MPJ บอกว่าเฮ้ยเชี่ยน่าสนใจเขาเขาคิดไว้แล้วแหละว่าโอเค ปีหน้าคงจะมีการเปลี่ยนแปลง ปีหน้าแม่งมีการเปลี่ยนแปลงของทีมเราแน่ๆนะครับ แต่ท่อนนี้แม่งสำคัญครับ I think he heard in my voice คือเขาบอกว่าจอห์นวอลเลสอ่ะคงรู้เหมือนกัน คงรับรู้จากเสียงหรือจากการพูดคุยว่า that I kind of เดี๋ยวดูนะ that I kind of you know want to grow my game I didn't want to plateau ก็คือแบบเชี่ย MPJ แม่งมึงตรงเหี้ยคือแบบเหมือน MPJ ก็บอกว่าแบบโอเคกูคุยตอนนั้นน่ะผมคิดว่าเขาคงคุยกันหลายอย่างแหละเออแล้วแล้ว MPJ ก็ก็คงได้พูดอะไรสักอย่างไปว่าเขาก็อยากเติบโต ก็ก็เหมือนคนทำงานอะแบบไอ้เหี้ยกูกูก็อยากเติบโตในหน้าที่การงานกูอยากอ่ากูอยากมี role ที่มากขึ้น กูอยากพิสูจน์ให้ได้มากขึ้น เขาคิดว่าเขามี potential มากพอที่จะทำได้ดีมากกว่า role กับที่เขาเล่นกับ Nuggets เออเนี่ยนะครับ grow my game เขาเขาไม่อยากที่คือ plateau มันคือแบบว่า plateau มันแปลว่าจริงๆมันแปลแปลว่าที่ราบสูงนะฮะทุกคน แต่ว่าแต่ว่า plateau ในความหมายเนี้ยมันคือแบบการไม่การไม่ได้ขยับเขยื้อนการแบบไม่ได้พัฒนาขึ้นไปอ่ะ get ป่ะหรือว่าพัฒนาช้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเนาะก็หลังจากนั้นก็สุดท้ายก็คือเกิดการเกิดการเทรดขึ้นนะครับเนาะก็เป็นจริงๆเป็นเรื่อง back story ของ Denver ที่ผมแบบเฮ้ยน่าสนใจสัตว์จอห์นวอลเลสแม่งก็คือทำงานอ่ะกูว่าทำงานมากกว่าเฮียคาวินบูธอ่ะเนาะแล้วทีนี้มาถึงแบบว่าเชี่ยท่อนที่ผมแบบ ไอ้สัตว์กูฟังแล้วกูจะร้องไห้ เนี่ยนะอ่าทาเทียนาเนาะไม่รู้ว่าใครเหมือนกันนะ แต่ว่า ดี เอ็น วี อาร์ repost ไว้เขาน่าจะเป็นแฟนนักเก็ตผมเห็นหลายครั้งละนะครับ คือเขาบอกว่าอารมณ์ประมาณ I went there I went out there and I try คือผมพยายามลงไปเล่น แล้วผมพยายามเออผมลงไปเล่นแล้วผมพยายามมากๆ แต่ผมเล่นด้วยแขนข้างเดียวจริง ๆ นะ แบบว่าเหมือน shoulder คือถ้าใครจำได้มันเจ็บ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 ไหล่เนาะไหล่ขวาหรือไหล่ซ้ายวะเอ่อไหล่ซ้าย เออแบบเฮียกูเล่นด้วยแขนข้างเดียวอ่ะ มันแบบ ไหล่กูไม่ได้ดีอะแม่งปวดอะเออเนาะแล้วก็แบบ I was putting a needle in it every other day ก็คือกูฉีดกูฉีดทุกครั้งเพื่อให้ได้ลงเล่น and trying to get the pain down ก็คือพยายามให้อาการบาดเจ็บมันลดลงเพื่อที่จะลงเล่นได้เนาะ But regardless, I went out there and I tried to play after shoulder injury and I just wasn't able to be myself and I wasn't able to help the team and um you know that hurts. คือแบบเชี่ย คือแม่งบอกว่า คือ คือพูดไงดีวะ คือ คือถ้าหลัง หลังเพลย์ออฟผมจำไม่ได้ ไม่ว่า ไม่รู้ว่าเกมไหนอ่ะ เอ่อ เกมหกมั้ง หรือเกมเจ็ด หรือเกมสักเกมที่แม่งสูสีอ่ะ แล้ว เอ็ม พี เจ แม่งทำบอลหลุดมือแบบที่มันโพสไอ้ที่มันพูดว่า I know I let my team down แบบ ผมรู้ว่ามันคือความผิดพลาดอ่ะ ไอ้เหี้ยคือ เชี่ยคือกูโกรธ คือไม่ใช่เชิงโกรธหรอก กูก็ disappoint ลูกที่แบบมึงทำหลุดมืออะไรเงี้ยกับเกมเจอ โอ เค ซี แต่แบบ คือผมก็รู้อยู่ในใจว่าแม่งเล่นด้วยแขนข้างเดียวอะไอ้เหี้ยแล้วแบบน้ำเสียงของไมค์ในนี้แม่งคือแบบแอบสั่นอะผมแบบโอ้ไมค์นะแบบเนี่ยเนี่ย that's that's how my journey with the Nuggets end แบบผมแบบ นั่นคือคือเหมือนเขาแบบเขาก็เศร้าอ่ะ หมายถึงแบบไอ้เหี้ยการที่กูต้องจบกับ Nuggets คือเกมเจ็ด โอ เค ซี ที่เขาไม่สามารถ perform ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะนึกภาพออกปะแล้วแล้วแบบ แล้วแบบเขาอยากช่วยทีมมากๆอะไรอย่างเงี้ยเออนะเนี่ยแล้วเขาก็บอกว่า but everything happens for a reason เนาะอืมซึ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือแบบเนี่ย I'm excited for the next chapter. I know I just rambling but เขาบอกว่ามันไม่มีมันไม่มี hard feeling เลยเว้ยมันไม่มี hard feeling กับองค์กร Denver Nuggets เลยเว้ย เอ็ม พี เจ บอกว่ามันคือ business นะมันคือ sport เฮียผมแบบเชี่ย เอ็ม พี เจ you such a you such a fucking good guy ไอ้เหี้ยนะแบบเออคือคืออย่างที่ทุกคนรู้ว่าผมไม่เคยแบบ ผมไม่เคย hate เอ็ม พี เจ เคยพูดน่าจะหลายรอบแล้วรวมถึงโพสต์ใน Facebook ด้วยว่านี่คือ my favorite player รองจากนิโคลาโยคิชนะครับแม่งคือแบบ respect bro นะ yeah Mike yeah Mike นะครับ yeah Mike เนาะขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆ แล้วเขาแล้วเขาก็คาดหวังว่าเขาจะเติบโตที่บรุกลินแล้วก็มีความตื่นเต้นที่จะได้เล่นที่บรุกลินนะก็ I wish your journey uh, will be good after Denver Nuggets stint นะครับเนาะก็จริงๆ คลิปประมาณนี้เลยนะ คือแบบผมไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าคนดูจะเยอะไหมแต่ว่า ก็แค่อยากทำอ่ะ เออแค่อยากทำจริงนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะ ใครที่เข้ามาฟังประมาณ ยี่สิบ นาทีนี้เนาะ It's all about MPJ นะครับ MPJ คือ all time Denver Nuggets นะครับ แล้วก็ฝาก Rockets Corner ไว้กับทุกคนด้วยนะฮะอ๋อแล้วก็อย่าลืมครับเสื้อ Neighborhood นะครับ ไปติดตามกันได้นะ ไปติดตามกันได้ เนาะตอนนี้มีลายโยคิชออกมาแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้มีลายโยคิชออกมาแล้วด้วยนะครับ ใครเป็นแฟน Denver ไปจัดซื้อกันมาสักตัวนะครับ ผมสามารถสั่งซื้อได้ที่ Neighborhood ที เอช เนาะใน Instagram หรือว่าจะทักมาที่เพจของผมก็ได้นะครับ ใน Facebook ได้หมดเลยเนาะเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ ผมขอลาไปก่อนครับ